นี่คือภาพเครื่องบิน F-16 ทะยานขึ้นฟ้าจากฐานทัพอากาศในโรมาเนีย เนเธอร์แลนด์ได้ส่งมอบเครื่องบินขับไล่ F-16 เพิ่มอีก 3 ลำไปยังศูนย์ฝึกอบรมในโรมาเนีย เพื่อให้นักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินของยูเครน เรียนรู้วิธีการขับเครื่องบินและซ่อมบำรุงเครื่องยนต์เพื่อการสู้รบ เพื่อยกระดับการป้องกันการโจมตีทางอากาศจากรัสเซีย คาดว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ทั้งเดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ และสหรัฐ จะส่งมอบเครื่องบิน F-16 ชุดแรกจำนวนหลายสิบลำให้กับยูเครน ส่วนเมื่อปีที่แล้ว ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ของยูเครน เรียกการสนับสนุนครั้งนี้ว่าเป็นข้อตกลงสำคัญ และกล่าวว่าเครื่องบินเหล่านี้จะช่วยเสริมการป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน รวมถึงช่วยในการตอบโต้กองกำลังรัสเซียอีกด้วย ส่วนเจ้าหน้าที่สหรัฐกล่าวว่า เมื่อพิจารณาถึงความแข็งแกร่งและระบบการป้องกันของกองทัพอากาศรัสเซียแล้ว เครื่องบินไอพ่นเหล่านี้อาจยังไม่สามารถเป็นตัวพลิกสถานการณ์ของยูเครนได้